อันสีเงินนี่12 13เบอร์ละ 2คู่
ค่ะ ค่ะ
บานนี้
ทอง
สีทองนี่41 2คู่40คู่นี่2คู่
ค่ะค่ะโอเค
เป็น
เป็น 3,800
8คู่ ครับ
โอเคค่ะ
คิดค่าเดินทาง200
ค่ะ เป็น3,800 เนาะรวมกันเนาะโอเคค่ะค่ะค่ะมาซื้อรองเท้าเครื่องในค่ะ
ครับ ครับครับ
รองเท้าให้นางโชว์เหรอคุณแม่
ให้นางโชว์ลูกค่ะ
ลดมากคุณแม่
เอาขึ้นทั้งหลังค่ะ เฮ็ดจังไหนนางโชว์ตีนใหญ่ซื้อเกือบห่านมันก็บ่ได้
มันกับบะมี่เป็นบอ
อยู่ห่านมีแต่เกือบสมปูนเนี่ยมันใส่
ก็ต้องสั่งเนาะคุณแม่เนาะ
โด ย
สีเขียวเหนียวซับ
3,800ป่ะ
ครับ
นับดีๆนะคะคุณแม่เดี๋ยวเกิน
อย่าลืมเห็ดคูหน่อยสีทองให้เด้อค่ะค่ะ3,800ค่ะโอเคค่ะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่
ครับครับ ครับ ครับ ครับครับ
ขอบคุณค่
ะ
ครับครับแล้วครับ
ะ
ค่ะ
โอเคไหมคะคุณแม่
กะติโอตัวตีนกระเทยมิตรคูโปดพอโปดเมสี่โส
คู่แล้วเท่าไหร่ตีนกระเทยนี่ ป้าด
ตีนงั่วตีนขั้ว โปดโพ ตีนมันบักใหญ่นี่ตัดให้อีบีแคทนี่เบอร์43 มันมายัด
โดยเฉพาะอีแม็กใช่ไหมแม่
โอ้ยนี่
อุ้ยแม่รองเท้าสวยมาก
43 นี่
อุ้ยสวยแม่
43 มันมายัดใส่เกือบเจ้าสาวขาดสองคู่
กูก็เลยตัดให้มัน
ตัดให้มันแล้วจังสิหาเงินคาโซ่
เอ อขาโซ่นะแม่เนาะ
และสินะ
แม่สวยมากเลยนะ
สวยนะทรงมันอันนี้4
อูทรงน่ะ
นิ้วไงต้องตัดสวยให้นางโชว์ก็ใส่แบบนี้แหละลูกมันจังสีรับน้ำหนักกระเทยได้คอควายเข้านาคอคนขึ้นเขาหลักการยำแต่น้ำเลือด
แมน
ตอนนี้เราอยู่ที่เขื่องในนะคะ
เครื่องในใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะช่างตัดรองเท้าก็อยู่คำเขื่อนแก้ว
อ๋อ
ก็อยู่คำเขื่อน
เขาก็ตัดให้พวกหมอลงหมอลำใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะหมอลำสั่งกับเขาตลอดกว่าเราจะได้คิวนี้นะอุ้ย
อะไรคะ
เขาไปซื้ออันนั้นเส้นบิดเส้นอย่างบอก
อะไรคะ ไหนคะ ไปที่ล่ะ
ป้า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 
ปะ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 จำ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 